สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์ นะครับ มาทุกวันนะครับช่วงนี้มาทุกวัน มา พอได้พูดได้คุย นะครับพอได้เจอกันนะครับทุกวันนะฮะ ก็ หน้าที่ผมก็ มีหน้าที่ หาวัตถุมงคล นะครับได้เยอะบ้างได้น้อยบ้างนะครับแล้วแต่วันนะครับแล้วแต่วันไม่ไม่ไม่ได้เหมือนกันทุกวัน นะครับ คือสีสันในการเล่นพระเนี่ย นะครับสีสันในการเล่นพระเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับเราต้องยอมรับว่า พระบางอย่างหายาก แล้วก็หายากจริงๆด้วยนะครับกว่าจะเจอนะฮะเซียนใหญ่ก็ถึงขายกันแพง นะครับก็ถึงขายกันแพงก็ถึงขายกันราคาแบบ เออเขาเรียกว่าไงดี ค่อนข้างที่จะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ บางท่านนี่ นะครับหยิบจับลำบากเลยแหละนะครับเพราะราคาเขาถือว่าสูงมาก นะครับยกเว้นที่คนเขา มีกำลังแล้วก็ศรัทธาจริงๆนะครับต้องศรัทธาจริงๆแล้วนะครับ มีเงินอย่างเดียวก็บางทีก็ไม่ซื้อก็มีต้องศรัทธาจริงๆด้วยนะครับถึงจะกล้าซื้อ นะฮะในการเล่นพระนะครับก็จะมีอะไรมีพิมพ์พระเนื้อพระแล้วก็ธรรมชาติความเก่า นะครับพระเครื่องนะครับ ยิ่งจะเป็นพระเก่า พระกุพระเก่าพระเกจิยุคเก่าอะไรประมาณเนี้ย ที่ผ่านอายุการใช้ที่ผ่านอายุเอ่ออะไรมาหลายๆอย่างเนี่ยนะครับ บางทีเราจะให้เหมือนกันทั้งหมดเลยก็ก็อาจจะลำบากขนาดตอนที่กดพระ นะครับตอนที่กดพระเนี่ย ตอนที่สร้างพระกดพระเนี่ย ก็ต้องบางทีเอ่ออย่าเรียกว่าบางทีนะครับสมัยก่อนก็ต้องให้ชาวบ้านให้พระให้เณร นะครับให้ชาวบ้านมาช่วยในการทำนะฮะ นะครับ เพราะว่า ทำ เอ่อ ท่านเดียวคงไม่ไหวนะครับก็ต้องช่วยช่วยกันบางทีในการกดก็อาจจะบางท่านก็อาจจะประณีตหน่อยประณีตก็กดดีหน่อย นะครับกดดีหน่อยให้รูปพระสวยหน่อยบางท่านก็อาจจะกดแบบรวบๆความสวยก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับฉะนั้นนะฮะคือในการสร้างพระของสมัยก่อนเนี่ยนะครับ เอ่อก็อาจจะมีหลายรูปแบบนะครับแล้วก็บล็อกเขาคงไม่ได้มีบล็อกเดียวอะฮะ นะครับก็คงจะไม่มีบล็อกเดียวนะครับฉะนั้นก็ เอ่อในการทำใหม่ๆก็อาจจะสวย นะครับพอหลังๆไปก็อาจจะไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่ นะครับก็จะอยู่ประมาณนั้น ก็จะอยู่ประมาณนั้นเพราะว่าในในการสร้างพระส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เราส่วนใหญ่ ผมเป็นคนชอบเล่น พวกพระเก่ามันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า ต้องอาศัยดูธรรมชาติเยอะนิดนึง นะครับต้องอาศัยดูธรรมชาติเยอะนิดนึงแต่ถ้าเรา ถ้าเราไม่ได้เล่นพระเก่ามากแล้วก็อาจจะ ดูความสวยเป็นหลักนะครับพระใหม่ๆก็อาจจะดูความสวยการการออกแบบเป็นหลัก เนาะ แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความชอบ นะครับ ฉะนั้นนะครับคือบางครั้งเนี่ยเรา เราต้องหาสิ่งที่เราคิดว่า เราชอบอะฮะนะครับเราต้องหาสิ่งที่เราคิดว่าเราชอบว่าสิ่งเนี้ยนะครับ เรารู้สึกว่า จากประวัติจากการอ่านจากอะไรแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า โอ้ท่านสุดยอดเนาะนะครับ นี่ก็พระแถวบ้านนะครับนี่ก็พระแถวบ้านหลวงพ่อก้อนนะฮะหลวงพ่อก้อน นะครับคือถ้าเป็นพระพื้นที่พระพื้นที่ก็อาจจะไม่โด่งดังมากนะครับแต่ก็ ในโซนสายภาคอีสานนี่ผมก็ถือว่าหลายๆท่านต้องรู้จักนะครับหลวงพ่อก้อนนะ นะครับพระผงรูปเหมือนนะครับอย่างนี้พระผงรูปเหมือน นะพ่อก้อนนะครับ เลี่ยมทองก็ยังไม่ได้มาเพิ่ม นะเลี่ยมทองก็ยังไม่ได้มาเพิ่มเลยนะครับ เพราะว่า ซื้อซื้อยากเหมือนกันซื้อยากเหมือนกันนะครับคำว่าซื้อยากก็คือ ราคาทองแพงราคากรอบก็แพง นะครับในราคากรอบในราคาพระบางทีก็โอ้ย <laughs> บางทีก็ลำบากนะครับบางทีก็ซื้อมาก็ ออกตัวก็ลำบากก็เลยไม่ค่อยซื้อนะครับแพงมากผมก็ไม่ไหวยกเว้นผมชอบจริง นะครับองค์นี้ก็หลวงปู่บุญนะหลวงปู่บุญหลวงปู่บุญเนี่ยหลวงปู่บุญปอแดงสวนนิพพานเนี่ย นะครับพระพื้นที่เหมือนกันนะครับเป็นเนื้อเงินนะเนื้อเงินหน้ากากทองคำ นะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำ นะ นี่ก็ยังอยู่อยู่เลย นะครับยังอยู่อยู่ก็ห้อยบ้างไม่ห้อยบ้างนะครับปิดตานะครับก็ห้อยบ้างไม่ห้อยบ้าง นะครับก็สวยดีนะฮะก็สวยดีนะฮะพระปิดตาพระปิดตานี่เป็นอะไรที่ เอาแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาสิ่งไหนไม่ดีไม่เอาเข้ามานะครับพระปิดตา ความหมายพระปิดตานี่เอาแต่สิ่งดีๆนะฮะ นะครับไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยินไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นนะครับ เอาแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาหาตัวเรานะครับพระปิดตานะฮะ องค์นี้อะไรอ๋อถ้าพิมพ์อย่างนี้นี่ ถ้าพิมพ์แบบนี้นี่ขาโต๊ะ นะครับถ้าพิมพ์อย่างนี้นี่สมเด็จขาโต๊ะนะครับ สมเด็จขาโต๊ะอย่างนี้ก็พิมพ์แบบนี้ก็หลวงพ่อหลวงปู่โตแน่นอน นะครับสมเด็จสามชั้นพิมพ์ขาโต๊ะนะเขาจะเรียกว่าสมเด็จสามชั้นพิมพ์ขาโต๊ะ นะครับบางทีเขาเรียกว่าพิมพ์ขาโต๊ะนะครับพิมพ์ขาโต๊ะคือ เรียกว่าไงดี คือพระเนี่ยนะฮะ พระเนี่ย นะครับอย่างหลวงปู่โต๊ะเนี่ย ท่านสร้างพระเนี่ยเยอะ นะครับหลวงปู่โต๊ะท่านสร้างพระเยอะนะฮะ นะครับมีมีมีแบบ เอ่ หลาย หลายยุคนะครับหลายยุคนะครับพวกสมเด็จเก่าๆก็สร้างสองสี่กว่านะนะครับในผมจะเล่าผมจะเล่าหลวงปู่โตให้ฟังสักนิด ไหนๆก็ไหนๆละนะครับ เอ่อ พระราชสังวราพิมล หรือหลวงปู่โตเนี่ยนะครับ นะ อินทสุวรรณโนนะฮะนะครับ หลวงปู่โตนี่เกิดในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ หลวงปู่โตเกิดในสมัยรัชกาลที่ห้านะ ท่านเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับมีนาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับ ก็ ในวัยเด็ก นะครับท่านก็เข้าเรียนที่วัดเกาะแก้ว นะครับอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับกับ พระภิกษุแก้วนะฮะ แล้วก็ต่อมาไม่นานนะครับ ต่อมาไม่นานบิดามารดาถึงแก่กรรม นะครับพระภิกษุแก้วก็ได้พาท่านไปฝากไว้กับพระอธิการสุข เจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพีนะฮะณขณะนั้น ท่านก็มีอายุสิบสามปีเศษๆนะฮะ นะครับ ก็ไปอยู่กับพระอธิการสุขนะเมื่ออายุได้สิบเจ็ดปีท่านก็บรรพชาเป็นสามเณร นะครับ หลังจากบรรพชาได้เพียงวันเดียว พระอธิการสุขได้มรณภาพ นะครับ ก็ หลังจากที่พระอธิการสุขมรณภาพเนี่ยนะฮะนายคล้ายกับนางพันนะครับซึ่งเป็นพี่ชายกับพี่สะใภ้ของ พระอธิการสุขนะฮะจึงได้อุปการะท่านต่อมานะครับเมื่อมีอายุได้ยี่สิบปีนะครับท่านได้อุปสมบทณพัทธสีมาวัดประดู่ชิมพีนะครับโดยมี หลวงพ่อแสงวัดปากน้ำภาษีเจริญ เป็นพระอุปอุปชานะครับ หลวงพ่อผ่องวัดนวลนวลดรดิตเอ่อนวลนรดิตนะครับ เป็นพระกรรมวาจา เอ่อกรรมวาจาจารย์นะครับแล้วก็ หลวงพ่อเชยวัดกำแพง นะฮะ เป็นพระอนุสาวนาจารย์นะครับได้รับฉายาอินทสุวรรณโน นะครับ <coughs> ก็หลังจากนั้นก็ ท่านก็ได้ศึกษาปฏิบัติ คันธธุระและวิเอ่อเขาเรียกอะไรนะวิปัสสนาธุระนะครับจนสอบได้นักธรรมชั้นตรี นะ แล้วก็ต่อมา พระอธิการคำนะครับเจ้าอาวาสวัดประดู่ชิมพีท่านก็ได้ลาสิกขา คณะสงฆ์จึงแต่งตั้งให้ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดประดู่ชิมพีนะครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะนะครับเมื่อวันที่ สิบกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อย ห้าสิบหก นะครับ หลวงปู่โต๊ะท่านก็ได้ศึกษาวิชาพวก วิปัสสนากรรมฐานนะครับ กับ หลายๆเกจิหลายๆคณาจารย์นะไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์พรหมนะครับ หลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อลุ่งท่ากระบือ นะสมุทรสาครหลวงพ่อโหน่งคลองมะดัน สุพรรณบุรี หลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับ บางปะมาสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับ ก็จะมีความเชี่ยวชาญนะ จะมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับพวกวิปัสสนากรรมฐาน ด้านนี้มากขึ้นแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็มีกิจนิมนต์ไปนั่งปก ปลุกเสกในพิธีต่างๆตามวัดต่างๆตลอดเวลาเลยนะครับ นะครับท่านก็ได้ พูดง่ายๆนะฮะ หลวงปู่โต๊ะนี่ได้รับนิมนต์ไปร่วมในการปลุกเสกพระตลอดเลยว่างั้นเถอะ นะครับ เยอะมากงานเยอะมากเอานี้ดีกว่านะถ้าถ้าพูดกันแบบอันนี้นะฮะไม่ค่อยได้พักผ่อนเลย นะครับไม่ค่อยได้พักผ่อน นะครับ ก็ หลวงปู่โต๊ะท่าน มรณภาพนี่นะครับ ปี ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะ นะครับฉะนั้นพระเครื่องของท่านนี่นะครับก็ เอ่อ ยังไงก็ไม่เกินปีสองสี่นะครับยังไงก็ไม่เกินปีสองสี่เนาะนะครับ ห้ามีนาคมสองห้าสองสี่นะครับท่านก็ได้มรณภาพลงนะฮะ ก็อายุรวมก็ได้เก้าสิบสามปีนะครับพรรษาที่เจ็ดสิบสามนะครับ เนาะ หลวงปู่โต๊ะท่าน เขาเรียกว่าไง การสร้างพระของท่านในยุคแรกๆเนี่ยนะครับ นะครับ ท่านได้ปลุกเสกพระเครื่องไว้หลายชนิดนะฮะ นะครับท่านจะเห็นเลยนะครับพวกพระปิดตา พระปิดตานี่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ ปิดตาจัมโบ้ นะครับ ปิดตาอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับปิดตาปู่โต๊ะก็ สไตล์ประมาณอย่างเงี้ยครับ นะครับปิดตาปู่โต๊ะนะครับพิมพ์อยู่ประมาณอย่างเงี้ย นะครับ ก็ แต่พระที่ เอ่อเขาเรียกว่าไงยุคแรกๆของท่านเนี่ยนะครับ จะเป็นพระเนื้อผงก็จะสร้างประมาณสักปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นะครับสองสี่หกแปด นะครับก็จะมีหลายพิมพ์นะมีหลายพิมพ์นะครับพวกพระผงแช่น้ำมนต์อะไรประมาณนี้ นะครับมีหลายพิมพ์ นะครับส่วนใหญ่ก็ทั้งหมดจะมีอยู่ประมาณสักสิบสามพิมพ์หลักๆอะไรประมาณนี้แหละ ก็จะมีพิมพ์อะไรบ้างฮะนะครับพวกพิมพ์ขาโต๊ะนี่ถ้าพิมพ์ขาโต๊ะเป็นประมาณอย่างนี้ นะครับอย่างนี้พิมพ์ขาโต๊ะ นะครับพิมพ์ขาโต๊ะนะหลวงปู่โต๊ะ นะครับพิมพ์ขาโต๊ะ เอ่อพวกพิมพ์ขาโต๊ะ พิมพ์สมเด็จเจ็ดชั้น พิมพ์สมเด็จสามชั้นหูใบสี นะครับหรือที่เรียกกันพิมพ์ก้างปลานะครับก็จะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก พระสมเด็จปกโพ ก็ปกโพก็จะมีพิมพ์โพแปดก้านโพหกก้าน นะครับพระสมเด็จพิมพ์แหวกม่าน พระสมเด็จพิมพ์ซุ้มประตู พระสมเด็จพิมพ์ซุ้มเรือนแก้วซุ้มเรือนแก้วนี่หรือบางทีเขาเรียกว่าซุ้มชินราช นะครับ พระพิมพ์วัดพับยืนนะฮะพิมพ์พิมพ์บรรทาเสมานะครับจะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเหมือนกัน พระพิมพ์พระคง นะครับพระพิมพ์พระคงก็จะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กจะเป็นแบบแบบสี่เหลี่ยมหรือจะเป็นเหมือนกับมี มีใบโพฮะมีใบโพนะครับเหมือนเหมือนพิมพ์พระคงอ่ะนะครับ พระหยดแป้ง พระกีบบัว พระกีบบัวก็จะมีพระกีบบัวใหญ่พระกีบบัวเล็ก นะครับแล้วก็พระพิมพ์บัวเล็บช้างนะพวกพวก เอ่อกีบบัวตัดอะไรประมาณนี้ นะครับ หลวงปู่โตท่านเป็นเกจิที่ค่อนข้างที่จะ เก่งมากๆเลย นะครับราคาพระของท่านเนี่ยนะครับณปัจจุบันนี้มีราคาเล่นหาค่อนข้างแพงมาก นะณปัจจุบันนี้มีราคาเล่นหาค่อนข้างแพงมากนะครับเขาขายกันเป็นหลักแสนหลักล้านเลยนะฮะ หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเลยนะพระหลวงปู่โตนี่ นะครับแต่ก็อย่างว่าเนาะก็อยู่ที่ว่าใครขายด้วย อยู่ที่ว่าใครขายอยู่ที่ว่าซื้อกับใครนะครับฉะนั้นนะครับ ในการเล่นพระในการซื้อพระเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับ ถ้าเราไปซื้อกับมือใหญ่แล้วก็อาจจะ ได้ความสบายใจนะครับผมพูดอย่างนี้นะครับแต่ก็อาจจะต้องสู้ราคาเขาสักนิดหนึ่ง นะครับอาจจะต้องสู้ราคาเขาสักนิดหนึ่งนะครับถ้าเราไปซื้อกับมือใหญ่ เนาะฉะนั้นนะครับผมก็จะพยายามนะครับพยายาม พยายามบอกพยายามคุยให้ฟังพยายามเล่าให้ฟังตลอดเลยว่า ถ้าเราพอจะมีความรู้ในการดูพระเครื่องได้นะฮะนะครับ เราอาจจะมีโอกาส ในการที่จะ ซื้อพระได้ในราคาที่ไม่แพง นะครับเราอาจจะมีโอกาสนะครับแต่ถ้าเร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 าไม่มีความรู้ตรงนี้นะครับ โอกาสเราก็จะน้อยลงแต่ถ้าเอ่ออย่างถ้าเราไปต้องไปเอ่อ ให้แต่คนอื่นเขาดูให้อย่างเดียวเนี่ยนะครับยิ่งโอกาสเราก็ยิ่งน้อยลงไปใหญ่เราต้องซื้อคนนี้เท่านั้นต้องซื้อคนนี้เท่านั้นนะครับ เนาะฉะนั้นฉะนั้น แต่ก็มันอยู่ที่ความสบายใจด้วยนะครับบางท่านสบายใจแบบนั้น นะครับสบายใจแบบนั้นก็เล่นแบบนั้นครับ นะครับได้ความสบายใจนะฮะทำไงล่ะฮะนะครับ มันเป็นอะไรที่การให้พระเป็นอะไรที่เราต้องการการการสบายใจเท่านั้นแหละ นะครับ แต่สรุปสุดท้ายยังไงก็สุดท้ายก็เราก็ต้องกลับมาส่องที่บ้านเหมือนเดิมมันแหละนะครับชอบ ส่องดูบางทีก็เอ๊ะต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็ผมก็ พยายามที่จะมาพูดให้ฟังพยายามที่จะมา เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเกจิทางนั้นเกี่ยวกับเกจิทางนี้ นะครับ ว่ามีเกจิอะไรบ้างนะครับในการเล่นหากันนะครับว่าเขาเขา เขาเด่นทางไหนเขาอะไรยังไงนะครับ ฉะนั้นนะฮะสุดท้ายนี้ผมก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับโชคดีนะครับในการ ศึกษาและสะสมนะครับในการเช่าในการใช้ในการที่มีพระดีๆห้อยติดตัว นะครับผมหวังว่านะครับคลิปที่ผมทำนะฮะในแต่ละคลิปนะครับ ก็คงจะมีประโยชน์บ้างแหละ ไม่มากก็น้อย นะครับก็คงจะมีประโยชน์บ้างนะฮะไม่มากก็น้อยแหละ นะครับอ่ะอย่างไรแล้วนะครับ คลิปนี้ก็คงจะเอาไว้เท่านี้ก่อน นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันผมจะมีอะไรมาเล่าให้ฟัง ก็จะพยายามนะครับพยายามหาอะไรมาเล่าให้ฟังตลอดนะครับ นะวันนี้ก็เล่าเกี่ยวกับปู่โต๊ะนะครับมาเล่าเกี่ยวกับปู่โต๊ะบ้างคร่าวๆเดี๋ยววันหลังจะมาจะมาจะมาเอ่อเขาเรียกขยายให้ฟังต่อนะ ว่าท่านมีพระอะไรบ้างท่านสร้างพระอะไรบ้างนะฮะสร้างปีไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวจะมาขยายให้ฟังต่อนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วย นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป นะครับแล้วก็ผิดพลาดอย่างไรนะครับเซียนตัวใหญ่นะครับต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะฮะ นะครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับสุขภาพดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะครับ เจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองนะครับคลิปนี้เซียนตัวใหญ่ขอตัวลาไปก่อนขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ